สวัสดีครับนี่ผมวุฒิครับนี่ก็ มาที่สวนบ่อไร่ของป้าแต๋วนะฮะเป็นมูซันคิงนะฮะ ก็แก่หมดแล้ว อันนี้ โอกับทางแฟนโอเข้ามานี่กำลังจะเอาไปขายออนไลน์
ได้เลย
นี่มัน สุขาปิงเลยนี่ฮะเป็นมูซันคิงนี่ฮะมูซันคิง
มือระวังมือ
มาดูเนื้อดูนะว่าประมาณไหน เปิดสามเหลี่ยมก่อน
เปิดเลยมิดมันเป็นไม่ใช่มีดนะมันเป็นมีดคัตเตอร์
ไม่ใช่มีด
ระวังกระเด็นเข้าหน้า
คัตเตอร์ระวัง
นี่คิดดิ
เดี๋ยวป้าแต๋วบอกเหมาไปเลยนะ250ที่สวนนะมารับที่สวนเอง สำหรับพ่อค้าอยากเอาไปขายมูซันคิงนี่ฮะที่ตราด ไปทำราคา อันนี้เป็นปีแรกใช่ปะ
ปีสอง
ปีสองละนี่ฮะปีสองแต่น้ำท่วม เลยมีปัญหานิดหน่อย
โอ้ย
โอ้ยสีโหด
ดูนี่ฮะ
โอ้ยใช้ได้เว้ย
นุ่มยังนุ่มยัง
สีใช้ได้
ยังอ่ะ
ยังอีกสักวัน
อ๋อคือมู
นี่แต่นี่เริ่มนิ่มแล้วล่วงแล้วแต่
มันกินได้นะกรอบนอกนุ่มในเนี่ย
มันก็มีนิ่มบ้างบางภูมูฮะ
เขาล่วงแล้วแต่อีกวัน
แต่เปลือกมันหนา
แต่ว่ามูนี่เวลาอันนี้คือสุกในปิงแล้วนะยังนิ่มไม่มากนะฮะนี่ฮะ
บางต้นก็บาง
สุกในปิงแล้วยังนิ่มไม่มากแต่ว่าถ้าเอาไว้สักคืนนี่กำลังเลย
เดี๋ยวกินให้ดู
โอ้เนื้อเหลือง
ประมาณเหลือประมาณกี่ร้อยอ่ะป้าเดี๋ยว
เหลือแถวนั้นก็มี กี่ร้อยโลเหรอ เดี๋ยวลองมาดูฉันต้องกะไม่ถูก
เนี่ยมันตัดได้หมดแล้วเพราะอายุมันได้หมดแล้วนี่ฮะ เหมือนมีหล่นแล้วเดี๋ยวบอกเก็บเป็นเข่งๆอ่ะตอนนี้คือ ลงเขาปัด สำหรับลูกมันทำยากเนาะมูเนาะจะทำลูกแบบสวยๆ AB นี่
คนเอาไปขายได้
คนเอาไปแกะขายอะได้หรือจะไปขายออนไลน์อะได้ขายเป็นลูกก็ได้นี่ฮะ
ขายเป็นลูกอ่ะ ถ้าลูกเล็กไม่ออกไป
ลูกเล็กก็ป้าแต๋วบอกไม่ต้องเอาไปมาดูที่สวนได้เลยมีอยู่สัก ได้ถึงตันไหม
ถึง
ไม่ถึงอ่ะ
400 โล
400-500 โลประมาณนั้นน่ะเนี่ยลูกประมาณนี้เนี่ยฮะ
เนี่ยได้หมดแล้วนะ
เดี๋ยวผมเอาเบอร์ป้าแต๋วไว้ให้ลงไว้ให้แล้วเดี๋ยว อ๋อนี่ได้หมดแล้วใช่ไหม ก็ลองมาตัดได้เลยที่ตราดนี่นะถ้าพ่อค้าเบญจพรรณอยากเอาไปแกะขายที่กรุงเทพนี่ฮะก็ลองมา ช่วยกันซื้อปลูกไปแล้ว <laughs> หอมหมดเลยนี่ โอ้ ตัวเป็นแฉกหมดเลยฮะ นี่เนี่ยแก่หมดแล้วสีไปหมดแล้วนี่มันคาปิงเลยเดี๋ยวให้ดูนะ นี่จะหล่นแล้วนะฮะปิงเพเยอแล้วนี่นะฮะ ไม่ใช่ทุเรียนขาดน้ำนะน้ำมีเห็นไหมปิงหลุดแล้วนี่ผมเด็ดมาแล้วในลูกนะ แก่จัดขนาดนี้เลยคิดดู <laughs> เห็นไหมปิงหลุดหมดแล้วนี่ฮะ ร่วงทุกวันเลยนี่ฮะ ยังมีอยู่ เนี่ยต้นอย่างใหญ่ บางทีก็ไม่ติดมันยากฮะมันเป็นใบอ่อนแล้วมันปล่อยหมดเลยมู ทำไปทำมาเหมือน เราจะพลาดเรื่องมูซันคิงกันแล้วฮะ แต่สวนที่ก็ทำได้ก็มีแต่น้อยสวน มันไม่เหมือนหมอนทองที่เป็นทุเรียนตลาดอยู่แล้ว มีแต่คน ขายลงรับซื้อตลอดฮะ แต่มูนี่โอ้โห หาลงซื้อยากเพราะว่าเขาคัดเยอะฮะคัดเยอะ ลงหลักๆที่เขาซื้อก็ส่วนน้อย เพราะว่าลูกมันจะทำแบบ ส่ง AB เลยยากมาก อ๋อนี่ได้หมดเลยก็ต้นหนึ่งสัก10 ลูก10 ลูกเนี่ย พอมีอยู่นี่ พอมีให้เพื่อนๆวิ่งมา ดูเป็นค่าน้ำมันได้
ฮะ
นี่ฮะดูโหนี่มันแก่หมดแล้วมันตัดได้ทั้งต้นแล้วเนี่ย ก็มันอากาศมันร้อนด้วยแต่ว่าไม่ได้ขาดน้ำนะฮะ น้ำก็ให้ตลอดนี่ฮะ เห็นไหมฮะ เหลืองเนื้อเหลืองสวย แต่ว่าแค่ตรงนี้น้ำมันท่วมมันก็มีอาการเหมือนเขาป่วยบ้างอะไรบ้าง นี่ฮะมูซังคิงอันนี้ความเป็นจริงของมูซังคิงจังหวัดตราดนี่ฮะ
นู่น
ที่โฆษณากันแบบเต็มที่เลย ช่องผมก็พยายามพูดในรูปแบบที่ความเป็นจริงนะที่เราเจอกัน แต่ว่าบอกไม่เอาแล้ว <laughs> นี่ฮะ
ฮะ
นี่โห เยอะนะเห็นไหมเป็นดาวหมดเลย เพื่อนๆสนใจเดี๋ยว ผมเอาเบอร์ไว้ให้ในคอมเมนต์แล้วเดี๋ยวลองโทรถามป้าแต๋วดูวันสองวันนี้ก็คือมาได้เพราะว่ามันยังหล่นเรื่อยๆมันแก่จัดหมดแล้ว
ไม่กิน
แต่ใบนี่คือของป้าแต๋วใช้ในสูตร
ปุ๋ยเราเนี่ย
ปุ๋ยที่ผมแนะนำทำด้วยแล้วก็ยาเคมีอ่ะแทบไม่ได้ใช้เพราะว่าป้าแต๋วจะใช้แค่หมอนทองทดลองดูแล้วก็มีโซนที่ไม่ได้ใช้ก็มีแล้วก็อันนี้ป่วยจาก น้ำท่วมฮะแล้วก็ต้องใช้เคมีเข้ามาช่วยเรื่องไฟท็อปเพราะว่ามัน อินทรีย์ช่วงแรกมันจะเอาไม่อยู่มันต้องเอาเคมีเข้ามาก่อน
อันนี้ใช่ปูนกินหมาก
อ๋อนี่ปูนกินหมาก <laughs>
ปูนกินหมาก ไม่รู้จะใช้อะไรแล้ว
เดี๋ยว อ๋อมีปูนกินหมากแต่ว่ามันก็จะมีป่วยมีอะไรอยู่ เนี่ยยังดูหลายเป็นร้อยหลายร้อยลูกเลยนะ เนี่ยยังอยู่โห แต่มันลูกคือเราก็ประมาณเนี้ยป้าแต่ว่าคือขายรวมๆนะ สนใจก็เดี๋ยวลองโทรสอบถามดูเนี่ยปิงยังเพเยอเพเยอแล้วจะหลุดแล้วเนี่ย แก่หมดแล้วเนี่ย แก่จัดหมดแล้ว <laughs> พ่อค้าทางกรุงเทพดูช่องผมสนใจก็เดี๋ยวเข้ามาได้เลย นี่ฮะพอช้ากว่านี้ก็จะหมดแล้ว อันนี้ก็จะเป็นมูซังคิงที่ บ่อไร่เนี่ยดูสีมันไปหมดแล้ว มันแก่หมดแล้วอันนี้ผมถ่ายไปด้วยเนี่ยผมก็ยังถืออยู่ในมือนะเนี่ย <laughs> ลูกที่หลุดเนี่ย ให้ดูนะ โอ้หลายร้อยอยู่เนี่ยนะ ยังอยู่หลายร้อยลูกนะ
ยังไม่ให้เนี่ยเหรอ เออยัง
ยังชื้นอยู่วะ
ไม่ได้
อ๋อ นี่อันนี้ก็เป็นหมอนทองนี่ฮะ
นั่นหมอนทองโอ้สวยด้วย
อ๋อมีป่วยมีอะไรต้อง มันต้องเฉาะตรงที่ป่วยไอ้ที่เป็นแผลแล้วก็เนี่ยทาไอ้ตัวนั้น
ยังไม่ได้ทำเลยเนี่ย
ไม่งั้นเดี๋ยวมันลาม หมอนทองสลับมูนี่ฮะ นี่มู โอ้หิ้วไปสองลูกหล่นหลายลูกมาก <laughs> ขาปิ้งหมดแล้ว ฮะ เดี๋ยวไปผ่าที่บ้านดูอีกที อ่ะเดี๋ยวลองดูนะฮะใครๆถ้าเพื่อนๆสนใจก็เดี๋ยว ดูในช่องผมก็นี่ก็โอของโอเขาก็ตัดไปเกือบหมดแล้ว ของป้าแต๋วก็รุ่นเดียวเขาโอแหละแต่ว่ายังเอาไว้อยู่ เพราะว่าเอาไว้แจกเอาไว้ขาย <laughs> มันปัดเยอะเหลือเกินนะเวลาซื้อขายกันแล้วความเป็นจริงนะอันนี้เราพูดตามความเป็นจริงเพราะว่ามันทำทรงยากมันก็ตามสภาพที่เราเห็นก็เลยทำให้คนไม่อยากปลูกกันเท่าไหร่หมู ต้นอย่างสวยแต่มันมีลูกไม่พอถ้าเป็นหมอนต้นขนาดนี้ก็2-3 หมื่นแล้วนะฮะ นี่หมูมันแพงแพงเป็นลูกเดียวอ่ะต้นหนึ่งอาจจะได้ลูกเดียวเงี้ยลูก โล400ลูกเดียวแล้วที่เหลือมันเป็นโล20-30 บาทมี
นี่ก็มู
หวานไป
แต่ไม่หมอ
<laughs> นี่ฮะ จริงๆโล มูที่สวยๆอ่ะมีอย่างโอขายก็ได้2-3 ลูกที่เหลือโอ้โหลงมาครึ่งเลยราคา นี่มูเห็นไหม
แต่นี่ก็มู
นี่ฮะ ปิงจะเพเยอะหมดเลย เดี๋ยวต้องทรงอย่างนี้ยังไม่ติด AB เลยป่ะเนี่ยทรงอย่างเงี้ย ติดไหมพูดถึงที่มันขาย
น้ำหนักอาจจะไม่ได้ป่ะถึงโล
ถามหลาน
น้ำหนักไม่ได้อีกทรงได้น้ำหนักไม่ได้อีกเนี่ยมันยากตรงนี้นะฮะหมู
7
เออมัน
เอาโล7เอง
โล7เลยอ่ะโอ้โหไม่ถึงอ่ะพอสุกกระเบาแล้วนี่แต่ประมาณโล3โล4เนี่ยโล3ได้มั้งนี่
เออไม่ค่อยได้
ประมาณโล
ทรงได้แต่เนี่ยโลไม่ได้อีกก็ไม่ได้ AB อีก คือมันยากมากอันนี้เราการฟาร์มจริงของสวนที่ปลูกบนทางจริงนะปัญหาที่เกิดขึ้นนี่ฮะก็เดี๋ยวมาสนใจก็ลองมาดูแต่เนื้ออร่อยอยู่แล้วฮะ
เนื้ออร่อย
ลองมาซื้อไปแกะขายได้ฮะ ก็ประมาณนี้ครับสวัสดีครับ